ครับสวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับมื้อนี้ลูกครัวอีสานนำโชคมาลงป่าครับ นี่ครับแพเฮา ให้ลุงวานก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงขึ้นไปเปลี่ยนแล้ว ที่แรกว่ามันเพิ่นจองอยู่นี่ เพิ่นบ่ได้จองครับเลยบ่ได้วานฟัง เอาห่างแหแล้วครับ ถ้าเบิ่ง บาทแรกของเฮามันสิเต็มเผาวะ
พอพัดผ่าเลย เอาเลย มันสิปลาดูรถใส่รถ เว้ย
เอาครับพี่น้อง
บ่ขึ้นดอก
ตู้ โอ้ปลาโดดครับพี่น้องพูดล่ะ โอ้พูดล่ะนี่นี่นี่
ผมขอขอบคุณขอบคุณ
เพิ่นกำลังได้ครับสะดุ้ง
เออ
อืม
แหที่สะดุ้งทุกท่านนะครับผม
เอาวานแหสองครับโอ้โดดออกแห
ทุกบ้านทุกทางผมเที่ยวของหมู่บ้าน เพื่อไปพัฒนาหมู่บ้านนะครับเออมันมาทุกคนทุกคน นะครับ
โอ้ถึงครับครับพี่น้อง
สู้ลูกสู้เมียสู้ลูกสู้
แต่เบิ่งแหพื้นนี้นะครับ
บ้านสู้ซองนะครับเนาะผมขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ
โอ้แหพื้นนี้ เราลากเขาฟังแล้วครับ พุ่นตำตุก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 อยู่ โอ้ครับพี่น้องคุณคุณ โอ้หลายหลายครับ มวนกุ๊บ โอ้สะดุ้งกันนะ มาเตี้ย เดี๋ยวปูสาดกันครับ ปุ่นบักหมูอ้วนครับ
รสดีแต่เนี่ย
สุดยอดครับเต็มเผา
น้ำมันน้ำ
หมานปูมาเนี่ยมันหมานปู
ปูยาให้เต็มที่ครับ นี่ของเต็มของ
เต็มเผาครับเต็มเผา
เพิ่งนะครับ
เหม็นนี่ยังอ่ะ
แค่
บ่เหม็นนั่น ต้น โอ้คุณครับ
เหม็นต้นยังเนี่ย
ต้นกระเดาต้นกระเดา เออนี่ครับ
เอาแง่สุดเทศผลแม่บ้านแม่ปฏิมันจะคอยกดครับ เจ้า
เออ
สะดุกชีคืออสมนะ
โอ้มือสั่นครับพี่น้อง
เอาไป อ้าวคนเดียวก่อนนะครับคนเดียวก่อนใจเย็นๆ
ครับพี่น้องเอ้ย เออตักเอาตักเอา เสือนอนกิน
พ่อโดดลงน้ำแม่ พ่อกระโดดลงน้ำ
บอกว่าเอาแหมาสวนบ่ยอม ว่าเดี๋ยวแหขาด
บ่แหม เอาขึ้นอีกแล้วครับอันนี้แหที่สอง แหสีฟ้าครับว่างันสีขาว เออเบิ่งฝาดนี่ดูพูดหรอ พี่น้องเอ้ยสะดุ้ง เสือนอนกิน
ลาบแล้ว บาทสามบาท
เอ้ยเบิ่งดู
นี่น้องมาน้องมา ต้นมา น้องตา เชื่อเชื่อเชื่อ
สะดุ้ง
พ่อเราเป็น
โอ้ยโดด
เร็วเร็วเร็ว
โอ้มวนคุบ
แก้ออกแก้ออก มึงสะดุ้งไงทั้งหมด
เออ สะดุ้งว้า กะ สะดุ้งกระเทยเลยเพิ่นว่า
เออแมน
เอ้ยเบิ่งดูดูดูเป็นก้อนอยู่พุ่นก้อนอยู่ครับพุ่น
ผมหมายถึงว่า
ได้ มดกัดกับขามันลูกขามันน้ำ
น้ำโชคยังกี่ลายเด้อ
ไอ้ต้องเข้มแข็ง
นี่ครับของเฮาลงของแล้ว
มันขั้นเนาะ
ยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเร็วสู้ตายครับเร็ว
โอ้ย
อายอายกล้อง
อันนี้วะ วันนี้
อย่าดึงลงไปมันมันอยู่คลอง
นี่แต่ปลานวลกันเนาะ
แม่น ไปยีซกหน่อย ปลาสองปีละ เอาบาทสุดท้าย การที่ปิดชิปนะครับ รอเบิ่ง โอ้ เข้าครับได้ลาบได้ลาบเอา แค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย